จักรวาลฟังเราอย่างไร และจะ manifest ยังไงให้จักรวาลไม่ได้ฟังสิ่งที่เราพูด แต่มันตอบสนองต่อสิ่งที่เราเป็น คุณเคยสงสัยไหมว่า เราขอสิ่งหนึ่งจากจักรวาล แต่ทำไมมันไม่มา หรือเราภาวนาขอพรทุกวัน แต่ชีวิตก็ยังเหมือนเดิม บางทีไม่ใช่เพราะคุณทำผิด แต่เพราะคุณอาจยังไม่เข้าใจว่า จักรวาลไม่ได้ฟังในสิ่งที่คุณพูด แต่มันตอบสนองต่อสิ่งที่คุณเป็น จักรวาลไม่ได้ฟังภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ มันไม่เข้าใจคำพูดว่า ฉันอยากมีเงิน ขอให้เขารักฉัน หรือขอให้ชีวิตดีขึ้น แต่สิ่งที่จักรวาลรับรู้คือ ความรู้สึกที่อยู่ลึกๆในใจคุณ ความถี่พลังงานที่คุณส่งออกในทุกวินาที เพราะอะไรนะเหรอ เพราะจักรวาลคือสนามพลังที่มีความถี่สั่นสะเทือน และเราก็เช่นกัน ทุกความคิดเท่ากับมีพลัง ทุกอารมณ์เท่ากับส่งคลื่น ทุกความเชื่อเท่ากับแม่เหล็กที่ดึงดูดบางสิ่งมา เช่น ถ้าคุณพูดว่าอยากมีเงิน แต่ในใจคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าหรือขาดแคลน จักรวาลไม่ได้ฟังคำว่า อยาก แต่มันจับความถี่ของความขาดแคลนนั้นได้ทันที แล้วมันก็จะส่งสิ่งที่ตรงกับความขาดแคลนนั้นกลับมา ในทางตรงกันข้าม ถ้าคุณรู้สึกอุดม แม้ว่าตอนนี้ในกระเป๋าเหลือเงินแค่ ยี่สิบ บาท แต่หัวใจของคุณเต็มไปด้วยความมั่นใจ ความขอบคุณและความศรัทธา จักรวาลจะสะท้อนความอุดมนั้นกลับมาหาคุณอย่างคาดไม่ถึง เพราะฉะนั้นการ manifest ที่ได้ผลไม่ใช่แค่การภาวนา แต่คือการเปลี่ยนตัวตนของคุณจากภายใน manifest ไม่ใช่การเรียกบางสิ่งให้เข้ามา แต่คือการกลายเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดมันเข้ามาเองโดยธรรมชาติ แล้วจะ manifest ยังไงให้ได้ผลจริง หนึ่ง รู้ให้ชัดว่าคุณต้องการอะไร และรู้สึกว่าสมควรได้มัน ไม่ใช่แค่อยากได้เพราะยังไม่มี แต่คือเลือกสิ่งที่คู่ควรกับฉัน เพราะฉันมีคุณค่า สอง ซ้อมพลังงานของคนที่ได้แล้ว จินตนาการทุกวันรู้สึกมันจริง ขอบคุณมันล่วงหน้า ฝึกจนความรู้สึกนั้นกลายเป็นเรื่องธรรมชาติ สาม เชื่อแล้วปล่อย อย่ากดดันว่าเมื่อไหร่จะมา แต่ใช้ชีวิตต่อไปด้วยความมั่นใจว่า มันกำลังเดินทางมาหาฉัน ด้วยวิธีที่ดีที่สุด สี่ ลงมือทำด้วยพลังของคนที่มั่นใจว่า สมควรได้ ไม่ต้องรีบ แต่ทำแบบรู้ว่าตัวเองเป็นแม่เหล็กที่มีพลัง จำไว้ว่า จักรวาลไม่เคยไม่ให้ แต่มันแค่ยังไม่จูนตรงกับความรู้สึกของเราเท่านั้นเอง จงเลือกที่จะเป็น คนที่รู้ว่าตัวเองคู่ควร แล้วคุณจะไม่ต้องไล่ตามสิ่งที่ต้องการอีกเลย สิ่งนั้นจะเดินเข้ามา ในจังหวะที่คุณจูนได้ตรงกับมันพอดี คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อไล่ล่าความฝัน แต่คุณเกิดมาเพื่อดึงดูดมัน ด้วยการเป็นตัวคุณในเวอร์ชั่นที่ทรงพลังที่สุด